ควันหลงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
นั่นคือดอกนี่แบบทั้งสวนนะ
ทั้ง
มัน
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากอ่ะ
เป็นหลายร้อยดอกได้นะ
ผู้ชายคนนั้นคือใครเดี๋ยวต้องติดตามครับ
พี่ปอซื้อให้แฟนกี่ดอก
หนึ่งฮะ
<laughs>
คือผมคิดว่าอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ซื้อช่อใหญ่ๆไปเลยช่อหนึ่งเนี่ยคุณอย่ามากระปิดกระปอยอย่างนี้
ก็เลยหนึ่ง
ฉันรักเธอเธอคือหนึ่งเดียวในดวงใจ
อ้างมากเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าหนุ่มคนนี้ของน้องมินคือใครค่ะ พยักหน้าบอกว่าดีใจค่ะเมื่อ 14 กุมภาพันธ์วันที่มินพีชยาคิดว่าต้องเหงาดันมีหนุ่มหล่อหอบช่อดอกไม้มาให้ถึงหน้าบ้านชนิดเลยเที่ยงคืนไป 3 ชั่วโมงเบื้องต้นคนถูกจีบบอกแค่ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนยังไม่ขอเล่ารายละเอียดส่วนจะมีโอกาสพัฒนาแค่ไหนเธอขอเลือกใช้ตัวช่วยเป็นเวลาค่ะ
You know I want you, babe. I'm ready to bet it.
ตัวก็คงกลัวกลัวเขาจะตกใจ <laughs> เพราะว่าส่งมาก็โดนขุดคุยเลยนะคะไม่เคยเจอกันค่ะไม่เคยเจอกันเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ ใช่ก็วันวาเลนไทน์ก็ถือว่าเป็นวันที่ทุกคนเปิดตัวว่าแสดงความในใจออกมาค่ะมินก็ตกใจ โอ้มันเพิ่งวันแรกเองค่ะใช่มินก็ยังบอกอะไรไม่ได้
เรารู้ว่าเป็นเขาเราตอบกลับไปว่าไงบ้าง
ตอนแรกเขาเขียนมาเป็นโค้ดลับ <laughs> นี่ก็เอ๊ะของใครอะไรอย่างเงี้ยก็พอรู้เราก็อ๋อก็ขอบคุณ
อันนี้เขาเป็นคนในหรือนอกวงการ
นอกวงการค่ะเพื่อนมินก็แซว ก็แซวแล้วก็เหมือนก็เป็นเพื่อนของทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ไปคุยกันเอาเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่สะพานเฉยๆ
นะครับน้องมินก็ยังบอกอีกว่าผู้ชายน่ารักและก็รู้ใจคนก่อนนะครับอย่างคุณกันก็ไม่ลืมวันนี้ครับเพราะว่าเขาเองก็ส่งของขวัญมาให้เธอจากต่างแดนพร้อมยืนยันว่าไม่หวงนะถ้าใครจะจีบครับ
เขาแสดงท่าทีจีบมีนขนาดนี้แสดงว่าเขามั่นใจแล้วตอนนี้มีนกำลังโสดใช่ไหม
มั่นใจมากค่ะพวกข่าวออกทุกสื่อเลยค่ะใครจะไม่รู้ได้ไงคะออกกันเยอะขนาดนี้
มีกันก็มาแซวมีนบ้างไหม
ใครนะคะ
กันก็มาแซวมีนบ้างไหม
ไม่มีรายนั้นอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศก็มีคุยกันค่ะเขาก็ Happy Valentine แต่ว่าก็เราก็เป็นพี่น้องที่น่ารักต่อกัน
มีโอกาสเล่าให้เขาฟังไหมมีน
อะไรนะคะ
มีโอกาสเล่าให้เขาฟังหรือยังครับ
ไม่มีแต่เขาก็เห็นอยู่แล้วค่ะมินก็ไม่มีอะไรปิดบังมินก็ชัดเจนในทุกๆสถานะของมิน
เขามีส่งของขวัญอะไรมาให้เราบ้างไหม
ใครเอ่ย
การ
เป็นรูป
อ่า
<laughs> เป็นรูปมากกว่า ใช่
รูปคู่หรืออะไรอะคะ
รูปทั่วไปรูปดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหม
คุณรู้ไหมมีขอเล่าสั้นๆเลยมีคุณหมออีกคนหนึ่งที่ทำหมอความสวยความงามอ่ะคลินิกอ่ะรู้จักกับผู้ชายอีกคนหนึ่งผมรู้จักคุณหมอคนนี้ด้วย
อืม ค่ะ
คุยกับผู้ชายคนนี้10 ปีคุยกันทุกวันอยู่ประเทศเดียวกันอยู่กรุงเทพเหมือนกันไม่เคยเจอหน้ากันเลย
เหรอ
เหมือนกับเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ10 ปีไม่เคยเจอหน้ากันเลยแต่คุยกันตลอดเวลา
เอาแล้วสุดท้ายมาเจอกันไหม
ไม่เจอเหมือนกับแบบผู้ชายก็ปัดตลอดแบบไม่ยอมเจออ่ะแล้วผู้ชายไม่ได้หลอกเลยนะ
เอ้า อุ้ย
เออจริงๆเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้คุณหมอคนนี้เวลาบางทีไปต่างประเทศผู้ชายแบบมีให้
มีเรื่องแบบนี้
pocket money นะไปซื้อของด้วยนะแต่ 10 ปีไม่เคยเจอให้แต่ความช่วยเหลืออย่างเดียวจริงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เฮ้ย โอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ใช่แฟนแล้วล่ะ อ๋อเนอะแหม่ไม่ใช่แล้วล่ะอืม
เออ